มือปืนเหี้ยมเกรียมและใจเย็น ร่องรอยการยิงแสดงถึงความเป็นมืออาชีพ กระสุนเจาะเข้าส่วนหัวทุกนัดหยุดชีวิตสาวไม้คิวบิลเลียดของไอ้หน่อยเพียงแค่นั้น ตำรวจส่งสายล่าจอมโหด ยันได้ตัวแน่นอน สังหารเซียนสนุกเกอร์คนร้ายจ่อเผาขนจนหมดลูกโม่กระสุนเจาะใบหน้าทุกนัด แล้วมือปืนสอนรถมอเตอร์ไซค์หายเข้าไปในซอยสบายใจเฉิบตำรวจตั้งประเด็นสังหารเพราะเรื่องผู้หญิงมากกว่าการพนัน กีฬาที่ฮิตกันอีกรูปแบบหนึ่งก็คือสนุกเกอร์ แต่เป็นกีฬาประเภทที่ยังต้องห้ามอยู่เพราะที่ใดจะตั้งเป็นสนามสนุกเกอร์ จะต้องจดทะเบียนเป็นสโมสร หรือสมาคมให้ถูกต้อง จึงจะขออนุญาตให้ตั้งโต๊ะสนุกเกอร์ยั่วใจเซียนได้ขืนใครทำเซ่อซ่าเปิดสำนักสนุกเกอร์เถื่อน มีหวังได้กอดขาโต๊ะเฝ้าโรงพักรอลูกเมียมาประกันตัว นิสัยของคนเรา ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ปัจจุบันมนุษย์หัวใสหารายได้โดยการจัดทำสนุกเกอร์ฉบับกระเป๋าย่อส่วน ทั้งลูกทั้งโต๊ะจนแฟนวัยรุ่นมือใหม่ เรียกกันติดปากว่าโต๊ะเล็กคนมีกระตังซื้อไปหัดเล่นที่บ้านพอว่าแต่มีพรรคพวกแอบหยอดตั้งโต๊ะไว้ตามห้องแถว ตามตรอกตามซอยที่ไกลตาตำรวจ ยั่วกิเลสวัยรุ่นวัยเรียนหนีไปแทงกันมันหยดติ๋งเจ้าของโต๊ะเจ้าของตึก แบ่งสรรปันส่วนรายได้สบายใจโก แต่ส่วนมาก รายได้จากการแอบตั้งโต๊ะสนุกเกอร์เถื่อนผิดกฎหมายนี้ ผู้เป็นเจ้าของก็ต้องแบ่งปันค่าสร้างยันผืนใหญ่ปิดหูปิดตาตำรวจท้องที่จะได้ไม่รู้ไม่เห็นเวลาตรวจผ่านไป หัวตาจะได้ฝ้าฟางเหมือนโดนนะจะงังมีสนุกเกอร์ที่ไหนก็ต้องมีเซียนที่นั่น และคดีสังหารรายนี้ได้เกิดขึ้นที่เมืองปากน้ำสมุทรปราการ คนตายก็เป็นเซียนมีอันดับไม่ใช่เซียนถือน้ำเต้าแบบหนังจีนกำลังภายในแต่เป็นนักสนุกเกอร์มือฉกาจเฝ้าอยู่ที่โต๊ะสนุกเป็นอาจิน หากใครไปที่สมาคมศิษย์เก่าสิริศึกษา ที่อยู่ในซอยวัดกลางตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมีโต๊ะบิลเลียด ตั้งบริการสมาชิกอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วจะต้องเจอนายมงคลหรือหน่อย นักสนุกเกอร์รูปหล่อฝีมือเฉียบเป็นสมาชิกประจำอยู่ที่นั่น ซึ่งเซียนหน่อยนั้น ไม่มีใครรู้แน่ว่าทำงานเป็นหลักแหล่งที่ไหนแต่ที่แน่ๆ จะพบกับเขาได้ในสมาคมนั้นเสมอ และในวันที่ 12 มกราคม 2530 นายมงคลหรือหน่อยสนุกอยู่กับการเล่นบิลเลียด ตั้งแต่เที่ยงจนถึงเวลาดึกประมาณ 4 ทุ่มเศษ จึงได้ชวนนายสมคิดหรือเล็ก อายุ 20 ปีเพื่อนเกลอเดินไปหาของกินในตลาดท้ายบ้านขณะที่เซียนหน่อยเดินก้าวออกจากสมาคมพร้อมเพื่อนเล็ก ได้เพียงประมาณ 40 เมตรก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังไล่หลังกระหึ่มมาคล้ายเสียงของมัจจุราช รถมอเตอร์ไซค์คันดังกล่าวใกล้เข้ามาจนชิดตัวเซียนหน่อย และแล้วคนซ้อนท้ายด้านหลัง มันก็กระโดดลงมาขวางหน้า พูดประโยคสั้นๆคือ หน่อย จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นเพื่อนเล็กคู่หูเซียนหน่อยกระโดดหายตั้งแต่เสียงปืนนัดแรก เมื่อเสร็จภารกิจของสัตว์ป่ายามราตรีมันก็กระโดดซ้อนรถติดเครื่องขยับเดินหน้าแค่5 เมตรแล้วเลี้ยวซ้ายหายไปกับความมืดเข้าไปในซอยศิริราชศรัทธาซอย1หัวน้ำวนปล่อยให้ร่างอันไร้วิญญาณของเซียนหน่อยนอนฟุบคาซอยอย่างน่าเวทนา เหตุการณ์อุกอาจในครั้งนี้ ความได้ทราบถึงร้อยตำรวจโทธันวาเพ่งคำซึ่งทำหน้าที่เป็นนายร้อยเวรอยู่บนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสมุทรปราการจึงรีบรายงานเหตุต่อไปยัง พันตำรวจโทวิสารเปล่งขำสารวัตรใหญ่จนความได้ทราบถึงพันตำรวจเอกกว้างชาญศิลป์ผู้กำกับการจึงพร้อมด้วยกำลังอันประกอบด้วย พันตำรวจโทมงคลศรีโพพันตำรวจโทสมรวยจันถาวรรองผู้กำกับ พันตำรวจตรีพงเดชแพทย์เจริญสารวัตรปราบปรามพันตำรวจตรีสันติเพ็ญสูตรสารวัตรสอบสวนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ รีบรถไปยังที่เกิดเหตุ และในที่เกิดเหตุ พบศพของนายมงคลหรือหน่อย อายุ 29 ปีเป็นราษฎรในตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ผู้ตายสวมกางเกงขายาวสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเขียวสลับลายน้ำตาลพับแขน คาดเข็มขัดสีน้ำตาลรองเท้าแตะยังสวมคาอยู่ในเท้านอนตะแคงด้านขวาติดกำแพงถูกยิงด้วยปืนลูกโม่ กระสุนเข้าคิ้วซ้ายทะลุออกกระหม่อมหลังแก้มซ้าย ขมับซ้ายคอ ไหล่ซ้ายและใต้ปาก มีรอยกระสุนเจาะกำแพงหลายแห่ง หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจบริเวณที่เกิดเหตุ และพลิกศพชันสูตรเรียบร้อยแล้ว จึงมอบศพให้เจ้าหน้าที่ส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ผ่าตัดชันสูตรศพต่อไปจากนั้น ได้เชิญตัวนายสมคิดเรือเล็ก เพื่อนผู้ตายซึ่งยังตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มาสอบปากคำที่สภ.เมืองสมุทรปราการ โดยมีญาติของนายมงคลผู้ตายได้มาให้รายละเอียดด้วย นายสมคิดหรือเล็กได้เล่ารายละเอียดต่อพันตำรวจตรีสันติเพ็ญสูตรสารวัตรสอบสวนฟังว่า ได้อยู่กับนายหน่อยผู้ตายในสมาคมบิลเลียดดังกล่าวตั้งแต่เวลาเกือบเที่ยงจนถึงก่อนเกิดเหตุนายหน่อยได้มาชวนบอกว่านัดกับเพื่อนชื่อนายตั้งที่ตลาดท้ายบ้าน พอเดินออกมาได้สักครู่ก็ได้มีรถมอเตอร์ไซค์แล่นเข้ามาเทียบ ซึ่งคนซ้อนท้ายกระโดดลงมาจากรถเรียกชื่อหน่อย แล้วมันก็ยิงทันทีตัวเองเลยกระโดดหลบเข้าไปในบ้านข้างทาง จนเสียงปืนสงบลง และเสียงรถมอเตอร์ไซค์แล่นไปตนจึงได้ออกมาดูก็พบว่า นายหน่อยได้ขาดใจตายไปเสียแล้ว สำหรับประเด็นการสังหารในครั้งนี้ตำรวจชุดสอบสวนสืบสวนหาตัวคนร้ายได้ตั้งประเด็นว่า อาจเกิดจากเรื่องผู้หญิงเพราะนายมงคลหรือหน่อยผู้ตายเป็นคนรูปหล่อเจ้าชู้และพิถีพิถันเรื่องการแต่งกายเป็นพิเศษ ใส่เสื้อผ้าราคาแพงประเด็นอื่นนั้นยังไม่เข้าเป้าเพราะการเล่นสนุกเกอร์ ได้เสียกันไม่มาก จึงไม่น่าเป็นสาเหตุถึงกับต้องสังหารกันแบบนี้ และมือปืน จัดว่าเป็นคนเหี้ยมใจเย็นคล้ายมือปืนอาชีพ พันตำรวจตรีสันติเพ็ญสูตรสารวัตรสอบสวนได้กล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้ตำรวจพอจะรู้เบาะแสและคนร้ายรายนี้แล้ว ขณะนี้กำลังรวบรวมพยานบุคคล และหลักฐานประกอบอื่นๆอยู่เพื่อต้องการให้ผู้ต้องหาดิ้นไม่หลุดน่าโมโหตรงที่ว่าขณะเกิดเหตุผู้คนแถบนั้นได้ยินเสียงปืน มองเห็นตัวคนร้ายแต่ไม่กล้ามาให้ปากคำเป็นพยาน ผมคิดว่าทางตำรวจต้องจับตัวคนร้ายรายนี้ได้อย่างแน่นอน รับรองไม่ตายฟรีพันตำรวจตรีสันติกล่าวสำหรับประวัติของนายมงคลหรือหน่อย เป็นลูกของนายถวายและนางยุพินมีอาชีพค้าขายมีพี่น้องรวม13คนเป็นชาย9คนหญิง4นายหน่อยผู้ตายเป็นลูกคนที่4เรียนจบมัธยมแล้ว ก็ออกมาประกอบอาชีพขับรถสองแถวรับจ้าง ในเขตเมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ แต่ระยะหลังได้เลิกอาชีพขับรถ มาอยู่ที่บ้านเฉยๆชอบเล่นบิลเลียดเป็นชีวิตจิตใจ ตอนนี้เสียหน่อยเหลือไว้เพียงแต่ชื่อเท่านั้น ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้ จะเป็นอุทาหรณ์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ